โอเคพี่วิวคะคอนเสิร์ตจบไปแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึก โล่งใจนะครับที่ทุกอย่างก็ออกมาโอเคมันบางอย่างอาจจะแบบมีผิดพลาดบ้างตรงนั้นได้บ้างตรงนี้ไม่ได้บ้างแต่ว่าเราก็ได้ทำทุกสิ่งที่แบบเราเตรียมการไว้จริง ๆ แล้วก็ ผลมันก็ออกมาดีอย่างที่ตั้งใจ
เป็นอย่างที่หวังไว้ไหมคะ
ผมตอนทำงานตอนแรกๆก็คือไม่ได้หวังไม่ได้หวังว่าแบบว่ามันจะออกมาควรจะเป็นอย่างนี้ควรจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับก็คือ ทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้มากกว่า
หลายคนคอนเสิร์ตจบอารมณ์ไม่จบอะไรเงี้ยพี่ยังแบบโหยังไอจี
ผมก็อีกวันหนึ่งเหมือนกันผม ก็อินนะก็ไม่ใช่ขนาดเราเป็นคนเล่นเองเราก็อินอยู่กับความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันเป็นอีกวันหนึ่งเลยอะ
พี่พิมมีโปรเจกต์ด้วยของพี่เป็นทะเลดาวอะไรสักอย่างเออรู้สึกไง
ที่แบบรู้สึกอย่างนั้น ตอนเล่นตอนคือออกไปเล่นกีตาร์ผมคือแบบไม่รู้ครับ
แล้วรู้ไหม
<laughs> ไม่รู้จริงๆอันนี้มันเซอร์ไพรส์มากเลยแล้วผมก็แบบเล่นๆไปแล้วก็สังเกตว่า เอ๊ะเมื่อกี้ตอนที่เราเต้นๆอยู่ไฟมันไม่ได้ คือไฟมันจะหลากสีกว่านี้อะไรเงี้ยครับแล้วตอนเล่นกีตาร์รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไฟกลายเป็นสีขาวแต่ว่าสวยมากเลยอ่ะมันสวยมากอยากยืนอยู่นี้นานๆจังเลยมันรู้สึกดีมากเลยนะแล้วก็เล่นๆไปรู้สึกว่าเออเหมือนเราอยู่ในแบบ เหมือนอยู่ในหมู่ดาวเหมือนทะเลดาวอะไรอย่างนี้เลยอ่ะแล้วเราก็เล่นไปแล้ว คือต้องบอกว่าโชว์กีตาร์เป็นโชว์ที่ผมไม่มั่นใจที่สุดเลยครับผมว่าผม ใช่ครับตั้งแต่
ทำได้ดีนะ
เล่นซ้อมมาอะไรเงี้ย คือไม่เคยเล่นได้จนจบแบบ
มีทักษะอยู่บ้างไหมคะ
จริงๆเพิ่งซ้อมได้เดือนนิดๆเองกับกีตาร์อะไรเงี้ยครับผมก็โอเคครับ ก็ดีนะครับดีใจมากที่ กลุ่มแฟนคลับช่วยกันทำแล้วก็มีโปรเจกต์นี้คำว่าแบบโปรเจกต์คอนเสิร์ตผมก็เพิ่งรู้หลังจากคอนเสิร์ตว่าอ๋ออันนี้เขาเรียกว่าโปรเจกต์นะ
พี่ถามถึงเขาเรียกว่าโฮโลแกรมใช่ไหม
ซึ่งมันสวยมาก ครับ
เป็นยังไงบ้างคะประทับใจมากคนพูดถึงเยอะมากที่พี่บิ๊กมา
ฮอโลแกรมก็ ประทับใจครับแต่ต้องถ้าเผื่อถามผมหรือถามแดนนะ
อืมไม่เห็น
พวกเราก็คือจะไม่เห็นพวกเราก็ คือเต้นกับแล้วก็จินตนาการว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาอยู่ตรงนี้
ได้เห็นภาพข่าวหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ใช่แต่พอเห็นภาพในข่าวอะไรเงี้ยนะครับก็เขารู้สึกว่า มันเหมือนเขาอยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะยิ่งถ้าเผื่อคุณมองจากด้านหน้านะ มันแบบความลึกความอะไรเงี้ยมันได้หมดเลยอ่ะแล้ว พูดอันนี้ต้องชมทีมคอนเสิร์ตของ RS มากครับแล้วก็ ต้องชมเฮียกับซ่อนะครับซ่อมาดูตอนซ้อมอ่ะแล้วก็ คือ เรียกว่าอะไรอ่ะคือพยายามปรับแก้ทุกอย่างเพราะว่าตอนซ้อมเนี่ย เขาบอกว่าภาพออกมายังไม่ได้แบบที่ต้องการแล้วก็เฮียก็มาอีกวันหนึ่งรุ่งขึ้นคือใช้ความสนใจกับตรงจุดนี้มากเพราะว่าผมก็คิดว่าเป็นส่วนที่สำคัญของคอนเสิร์ตเลยที่จะทำให้ทุกคนแบบว่า มันอินกับบิ๊กหรืออะไรเงี้ยครับผม
พี่มีจุดหนึ่งที่เขาฮือฮากันช่วงเพลงแค่1 นาทีที่แบบไมค์มันวีดขึ้นมาพี่
ก็หลายคนก็เชื่อ
เราได้ยิน
<laughs> ได้ยินครับ
อ่า
แล้วก็ยอมรับว่าตกใจครับตกใจเพราะว่า
อืมอืม คิดว่าแบบเอ๊ะเซตทีมงานเซตไหมหรือยังไง
อ๋อทีมงานไม่เซ็ตแน่ครับเพราะว่า เรา เราซ้อมตรงจุดนั้นหลายทีแล้วก็คือที่ตั้งถ้าเบื่อขึ้นไปบนเวทีนะครับผมเขาจะ mark จุดไว้ ว่าตรงนี้คือที่ขาตั้งไมค์
อ่า
แล้วคือไมค์ก็จะเป็นไอ้ขาตั้งไมค์ตัวเดิมซึ่งไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ ก็ล็อกไว้ตรงไหนตำแหน่งไหนก็คือตำแหน่งนั้น แล้วก็จะมี mark สำหรับเก้าอี้ผมที่ผมนั่งคือตำแหน่งก็จะไม่แบบมันไม่ได้แบบจากนี่ไปนี่หรืออะไรเงี้ยคือมัน ไม่ต่างกันเยอะฮะ แล้วก็ไอตัว PA มันก็จะอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
อยู่ข้างหน้าแล้วก็มีตัวมอนิเตอร์ ซึ่ง ตำแหน่งก็ไม่เคลื่อนไหวเหมือนกันอ่ะแล้วก่อนหน้านั้นเขาก็คือเขาเซตประมาณแบบผมร้อง 2-3 รอบ
อืม
เพราะว่าก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ในตอนซ้อม run through ทีหนึ่งแล้ว
อ๋อเหรอ พี่รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นเห็นหน้าเหวอเหมือนกัน
น่าเหวอมากครับ ก็หันไปกับแดนเลยอ่ะเพราะว่าก่อนหน้าเราก็คุยกันเรื่องนี้เหมือนกัน ตอน run through เราก็คุยกันเรื่องนี้ครับ
เชื่อไหมคะ
<laughs>
เราสัมผัสอะไรได้
เชื่อครับผมเชื่อนะผมเชื่อ
เห็นน้ำตาคนดูบ้างไหมคะในช่วงนั้นเพลงนั้น
ไม่เห็นครับถ้าอยู่บนเวทีเนี่ยมันข้างล่างมันจะมืดไปหมด เราจะแทบไม่ค่อยเห็นอะไรเพราะว่าแสงมันส่องหน้าเราด้วย มันเป็นเหมือนไฟ follow ที่ส่องเราอยู่นะครับเราก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรข้างล่างแต่ก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึก อีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงเราก็จะไม่ค่อยได้ยินด้วยเพราะว่าเราใส่ ear monitor
ค่ะ
ก็จะ ไม่ค่อยได้ยินเสียงกรี๊ดเท่าไหร่เพราะนั้นเวลาถ้าเผื่อเราอยากได้ยินเสียงกรี๊ดจากคนดูเราจะต้องถอดออกอะไรเงี้ยครับ
ได้คุยเรื่องนี้กับพี่แดนไหมคะเรื่องไมวีหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห คือไม่ต้องคุยกับเฉพาะแดนหรอกครับคุยกันทุกคนนะทุกคนถามหมดเลยอะว่าแบบเซ็ตหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ ไม่เซ็ตจะเซ็ตทำไมอะไม่รู้จะเซ็ตทำไมเราก็อยากให้คอนเสิร์ตออกมาแบบสมบูรณ์ที่สุดใครจะอยากให้ไมค์วีด
เราได้บอกเขาไหมคะว่าก่อนจะขึ้นว่าเออบิ๊กเราจะมาเล่นคอนเสิร์ตมาเล่นด้วยกันนะอะไรเงี้ยได้พูดไหม
ผม
มีใครหรือได้จุดพูดถึงอะไรยังไง
ทุกคนขอหมดนะครับ คือเขาก็ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่ Impact นะครับผมก็มีศาลมีอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาอยู่แล้วก็ส่วนตัว ก็บอกบิ๊กบอกว่า วันนี้น่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่แบบ เป็นคอนเสิร์ตครั้งสำคัญของพวกเรา3คนนะ ถ้าเผื่อแบบรับรู้ได้หรือว่าถ้าเผื่อบิ๊กยังแบบ ยัง เรียกใช้คำว่ารับรู้แล้วกันรับรู้ได้เนี่ย ก็มาช่วยถ้าเผื่อมาช่วยกันทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้มันสมบูรณ์แบบที่สุดให้เขาจำชื่อของเรา3คน ไว้ดีไหม
คือได้ชวนเขามา
ชวนครับชวนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะเป็นกำลังใจให้แดนด้วยนะให้พี่มีสมาธิในการทำคอนเสิร์ตให้ออกมาดีที่สุดนะเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยครับ
พี่บิ๊กรู้ไหมคะว่าก่อนคอนเสิร์ตเลยฝนตกหนักมาก
ก็เขาบอกกันเหมือนกันว่าฝนตกครับ
อืมอืมอืม หลายคนคิดว่าจะมีรอบอีกรอบนึงไหมอะไรเงี้ยพี่เพราะว่าแบบแต่อารมณ์ไม่จบจริงๆว่าเป็นไปได้ไหม
คือถ้าเป็นอีกรอบนึงก็คงเป็นลักษณะที่แตกต่างออกไปคงไม่ใช่แบบว่าเล่นซ้ำในแบบ
ไม่คิดถึงแล้วอะไรเงี้ย
คงไม่ใช่ธีมนี้แล้วก็ไม่ใช่ธีมแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ sequence เพลงหรืออะไรเงี้ยอาจจะเปลี่ยนไปนะครับผมโชว์อะไรต่างๆอาจจะเปลี่ยนไป
กลับไปไม่ได้ไหม
ปัญหาก็คือไม่รู้ครับ แต่คือผมแค่จะบอกว่าสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้มันค่อนข้างเป็นคอนเสิร์ต emotional อ่ะซึ่งมันทำซ้ำไม่ได้มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันได้ครั้งเดียวจะให้ผมมาพูด ถึงเพื่อนแบบ
อ่า
ซึ้งๆอีกครั้งหนึ่งมันไม่ได้อ่ะมันได้ครั้งเดียวบางทีความรู้สึกของเรามันพอมันผ่านตรงจุดนั้นจุดใดจุดหนึ่งไปแล้วมันไม่สามารถย้อนกลับได้
อีกเรื่องหนึ่งพอคอนเสิร์ตจบปุ๊บเฮียฮอทวิตอย่างที่เราเห็นนะคะรู้สึกไงบ้าง30 ปีในวงการเพลง D2B เป็นสิ่งที่ภูมิใจที่สุด
<laughs> ผม <laughs> ผมดีใจนะผมดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ RS นะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความภูมิใจของเฮียนะครับผมแล้วก็คือในวันนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกดีใจมากจริงๆที่ได้เกิดจากตรงเนี้ยได้เกิดจากที่เนี่ยเพราะว่า วันนั้นก็ต้องอย่างที่บอกอย่างที่ผมเล่าไปให้ฟังสำหรับซีนของบิ๊กหรือทั้งคอนเสิร์ตจริงๆก็เฮียให้ความสนใจมากแล้วก็มาดูมาดูแล้วก็ถามทางพี่เหน่งที่เป็น เขาเรียกอะไรเป็นฝ่ายคอนเสิร์ตซึ่งควบคุมทั้งหมดนะครับผมว่าออกมาเป็นไงงานเป็นไงคือตามงานตลอดเวลาแล้วก็ พวกเราเอง ผมเองแดนเองก็พยายามทำทุกอย่างให้ออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็พูดกับเฮียครับเฮียถามด้วยเฮียถามก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตว่าเต็มที่นะ คือเฮียไม่ต้องถามเลยฮะพวกเราเต็มที่อยู่แล้วครับเต็มที่มากๆด้วย
รู้สึกดีใจไหมคะเหมือนเฮียแบบเอ็นดูเราขนาดนี้
ดีใจครับก็เข้าไป คือจริงๆเราสองคนก็ต้อง คือมีความในใจอย่างแดนเขาก็พูดความในใจของเขาผมเองก็เข้าไปขอบคุณว่า ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสพวกเราถ้าเผื่อเฮียกับซ้อมไม่ให้โอกาสเรา ทำคอนเสิร์ตครั้งนี้มันก็คงไม่มีคอนเสิร์ตแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมก็ต้องเรียกว่า ใจดีมากๆครับ
สุดท้ายที่มีบัตรแฟนที่พลาดค่ะมี DVD อะไรอย่างงี้
โอ้อันนี้รอทาง RS ดีกว่าครับผมเพราะว่าผมเองก็ทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จสิ้นแล้วล่ะหลังจากนี้ไปก็คงเป็นหน้าที่ของฝ่ายหลายๆฝ่ายไม่รู้ว่าทาง
ค่ะ
RS เขาจะจัดการยังไงครับแต่คิดว่าน่าจะมีการบันทึกภาพเพราะว่า ในวันนั้นก็ เขาก็บอกว่ามีกล้องอยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็พยายามอยากจะ คือจะสังเกตว่าแดนเองกับผมเองก็จะพยายามเล่นกล้องให้มากเพราะว่าอยากจะแบบให้ทุกคนเก็บความรู้สึกแบบดีๆอย่างนั้นไว้ในลักษณะของบันทึกภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ ลองตามดูแล้วกันครับผมว่าเขาก็คงพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด
นะคะจริงๆอยากขอบคุณแฟนๆไหมคะ
ครับ
ที่นั่งไม่ว่างเลยพี่บีมทำโปรเจกต์ให้ด้วย
โอ้โหจริงๆการขอบคุณก็คงขอบคุณไปในคอนเสิร์ตหมดแล้วขอโทษดีกว่าครับขอโทษคนที่ ไม่มีบัตรแล้วหลายๆคนก็ เหมือนแบบต่อว่าเราอะไรเงี้ยครับคือจริงๆผมก็ไม่ได้อยากให้แบบออกมาคือ ใจจริงๆตอนทำตอนแรกเรากังวลมากด้วยซ้ำว่าแบบมันขายไม่หมดอะไรเงี้ยไม่เคยมีบัตรขายหมดนะครับทุกคอนเสิร์ตเลยก็คือประมาณแบบว่า ยังหาได้อ่ะคือโอเคมันก็จะแบบมันไม่เรียกว่าหมดแบบเต็มที่ขนาดนี้คือบางทีอาจจะเหลือแบบเป็นหย่อมๆแบบที่หนึ่งที่หนึ่งเพราะว่าบางทีคนมาอยากมาหลายคนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นอะไรที่แบบ
พนักงานยังวิ่งไปดู
ที่เดียวเขาก็เอาอ่ะ คือก็ต้องขอบคุณคนที่มาที่ให้ความสนใจขนาดนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องขอโทษคนที่ เราทำให้ไม่ได้ทำให้ไม่มีบัตรให้ครบทุกคนด้วยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับแบบว่ามันเป็นอย่างที่บอกมันเป็นคอนเสิร์ตซึ่ง เป็น emotional concert อ่ะมันต้องแบบ เป็นคอนเสิร์ตความรู้สึกซึ่งมันไม่สามารถทำซ้ำได้ครับผมก็คงได้รอบเดียวจริงๆครับ ครับ